ยักษ์ใหญ่T-S 90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ เจ้ายักษ์ก็กำลังลุนดิน ปรับที่นิดนึงนะคะ ที่ไม่เยอะค่ะนิดหน่อย ไล่กว่า ปรับที่ปรับทาง ตอยางก็ยัง เริ่มผุแล้วแต่ว่า เนี่ยนะคะ เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ก็นี่ขอบๆข้างๆ ลงไปข้างแดนเลยนะคะ ว้ายอย่ากดลึกแรงเลยบัง ไม่สวยงามเลย คนขับบอก อย่าพูดมากแต่กล้องยิ่งเหนื่อยๆอยู่ให้ขับเองซะแล้ว มาถึงก็บ่น หยอกกันเล่นแซวกันเล่นค่ะแซวกันเล่นนะคะไม่มีอะไร หน้าที่คนขับครับคนขับเขารู้ค่ะว่าทำแบบไหน แต่บางทีก็พูดยากเนาะ ใบมีดเรามันก็กดลงไปนั่นเลยกัน ไปข้างแดนเลยนะคะ โอ้ยเหลือไม่เยอะแล้วหน่อยนึง จริงๆเดี๋ยวถ้าเกิดนั่นนะข้างแดนเนี่ย แล้วเขาจะใช้เราใหม่รอบแต่ว่าอันนี้คือคำสั่งเขาว่าไว้แบบนี้แหละ เพราะข้างแดนมีดินอยู่แล้วด้วยส่วนหนึ่ง รุ่นตั้งแต่ ช่วง แรกๆเลยที่เขาโค่นหญ้า รุนกวาดแล้วก็ลงจาน ลงไปทั้งแปลงนั่นแหละ ทางนี้เลยขึ้นไปบนนู่นเลย ทีนี้ฝั่งนี้เขาไม่ได้ทำอะไร ปัญหาไอ้ที่ดินข้างๆเนี่ยขอบๆเนี่ยมันก็ยังอยู่เป็นเนินแบบนี้แหละ เขาปลูกสับปะรดไปตรงนู้น แล้วก็พวกนู้นปลูกต้นกล้วยปลูกอะไรไปเรียบร้อยแล้วไอ้ตรงเนี้ยที่ว่างมันเป็นร่องรอยลุมดินอยู่นะ ปลูกพร้าวแต่ว่าคือ ใช่ อ่ะโหพ้นกันไป มีตายมั่งเหลือมั่งแหละ อันนี้เป็นรอยไถนะลงรอยลงจานทั้งจาน7จาน3เลยเราลงไว้ให้ แต่อย่างที่บอกค่ะ ฝั่งนู้นคือปลูกกล้วยปลูก อะไรอะมะม่วง ไว้แล้ว แล้วก็มีเรียนด้วยตรงนู้น แล้วก็ข้างล่างนี่คือปลูกสับปะรด แล้วตรงนี้คือ ไม่ทำอะไรเลย ปล่อย <laughs> ไถไว้เฉยๆ โครงการตอนแรกคือกะว่าจะปลูกอะไรก็ไม่รู้ ตังพร้อมแต่คนไม่พร้อมตอนนั้นแก ยางแกยังอยู่ด้วยคนสวนยางคนเฝ้ายางเฝ้าสวน ก็ตัดยางของคนตายายแกคนแก่นะ ก็น่าจะไม่รอด <laughs> แล้วเลยได้ปลูกสับปะรดได้ดูแลได้แค่นั้นน่ะ คนแก่พูดยาก คนที่เฝ้าสวนนะคะ แกก็ทำหญ้าปลูก กล้วยปลูกสับปะรดคือที่ตรงนี้คือมันเหลือเยอะเหมือนกันนะคนแก่สองคนปลูกมันก็ไม่น่ารอดเลย ก็เลยปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะ ที่ว่างๆอันนั้นถือว่าแกปลูกได้เยอะเหมือนกันนะแกทำได้เยอะดูแลสวนได้ดีเลยทั้งมะกล้วยทั้งมะม่วง สับปะรดก็ ดินตรงนี้ข้างๆนี่เละๆนะคะ ไม่ใช่เละเพราะอะไรเขาขุดบ่อเขาเจาะบาดาลแล้วเขาน้ำได้ดูดมาตรงนั้นข้างๆมันเลยเละ ไม่ใช่ว่าพื้นที่มันไม่แห้งนะมันน้ำขึงนะไม่ใช่ เขาดูดน้ำ เจาะบาดาล โอ้กวาดออกมาแล้วอย่างดีเลยดู หญ้านี่ดีจังเลยนะคะกวาดแบบ ไปทั้งแผงเลยอ่ะ เดินนะคะ กวาด โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เจ้ายักษ์ก็เราปล่อยเขาไล่ไปเรื่อยๆเลยอีกนิดเดียวเราจะเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะพรุ่งนี้ว่าเราจะไปทำอะไรแปลงไหนยังไง เราพบกัน เอเชีย90สวัสดีค่ะโอ้ย กองสั่น